สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง โรงพยาบาลเขลางค์นครราม ขอนำเสนอสาระน่ารู้เพื่อสุขภาพเป็นประจำทุกวันนะคะ วันนี้ขอเสนอเรื่องเมื่อลูกต้องลงจากรถ ที่ที่อุบัติเหตุเกิดขึ้นมากนะคะ ก็คือบนท้องถนน ทั้งๆที่พ่อแม่รู้ว่าอันตราย แต่ลูกๆก็ยังคงได้รับอุบัติเหตุจากความประมาทพลั้งเผลอของคุณพ่อคุณแม่ เมื่อจะจอดให้ลูกลงจากรถ หากลูกอายุต่ำกว่า 10 ขวบ พ่อแม่ควรลงไปกับลูกด้วยนะคะ และบอกลูกให้มองขวามองซ้าย และมองขวาอีกที ก่อนลงจากรถ เพื่อป้องกันรถที่วิ่งแซงหรือสวนมา เมื่อลูกลงจากรถแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ควรจับมือลูก หรือให้ลูกยืนรอบนทางเท้า หากไปกับลูกเพียงแค่สองคน ควรให้ลูกรอในรถก่อน เมื่อจอดรถเรียบร้อยแล้ว จึงค่อยเปิดประตูให้ลูกลง อย่าให้ลูกลงรถก่อนเองนะคะ รายการสาระน่ารู้เพื่อสุขภาพจะกลับมาแนะนำสิ่งดีๆ ให้กับท่านใหม่ ในเวลาเดียวกันนี้ค่ะ หากท่านผู้ฟังต้องการสาระน่ารู้ตอนใด ติดต่อขอรับได้ที่แผนกประชาสัมพันธ์ชั้น 1 โรงพยาบาลเขลางค์นครราม โทร 0 5422 5100 และ 0 5435 2422 ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลเขลางค์นครราม จังหวัดลำปาง อุบัติเหตุฉุกเฉินเรียกรถพยาบาลโทร 0 5432 5432 สวัสดีค่ะ